นิทานก่อนนอนแบบใหม่ เทคเกอร์ออดิโอมอบให้เชิญเถิดหญิงชายเชิญอายมา ดู
ไปใส่มาอีขี้ข้าน เปล่ามาเกี่ยวเลยมึง ไปสร้างหยังจังมา เฮ็ดเวียกว่าใส่ใจเฮ็ด รับบ่ได้กู เกี่ยวข้างห่างกันนะไปหยังก็ไป สุมหัวกันแน่ เนี่ยก็ตากันอีก
ย่าข่อยไปนึ่งข้าวก่อนเด้อหมู่เจ้าเกี่ยวอยู่นี่ล่ะ
ห่วย ไปรถไปรถไปรถเดี๋ยวกูสิเกี่ยวก็ได้ดอก
เกี่ยวดีๆเด้อย่าเกี่ยวให้มันแล้วเด้อน่ะนี่จั่งเมีย
มึงสิไปไสก็ไปรถมึงจะมาสั่งกูอยู่นี่ โอ้โหบอกกันแม่กูเลย อีนาง กูไปกับป้าจักบาทกันเด้อมึงเกี่ยวอยู่นี่ล่ะเด้อมึง
ย่าไปหยังอีก
โอ้ยว่ากูสิไปเข้าป่าบ่ได้ยินติ
ฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อคั่นน่ะ
โอ้สูนี่กันกันมาซ้ำแม่กูเนาะสูนี่ แต่แต่ มาแต่เล่นหลาย ยายไว้มันเหมือนนานนี่ กูกลับมาให้มึงแล้ว
น้า เอี้ยเจ้ากับแม่ไปไส
เรียกไปนึ่งข้าวแม่ทางใดบุ
อ๋อเอ้าเจ้าเขาผู้เดียวดิ
แม่
ไม่ใช่ละเจ้า
นั่นมีคนเข้า
โอ้เขานุ่มมาหลายแท้
อ้อพี่อ้ายเกี่ยวบาดมือ
เอ้าโอ้ยซุ่มซ่ามเรื่อยเลย มึงก็ตัว โอ้แผลลึกเดี๋ยวหามเลือดไปก่อน โอ้ย เจ้ามีของรักสงรักษาสิ
บ่
อยาก
พี่อ้ายมีบ่คั่นน่ะ
มีอยากได้บ่
อยากได้
ฟันแทงบ่เข้าดิ
แม่นติ
แม่น
มาสั่นให้ข้อยแหน่เปียงพี่อ้ายอ้ายมีบ่
ก็มีอยู่ คันน้าอยากได้พี่อ้ายก็สิเอาให้
อยากได้อยู่
เอา รักษาเอา
มันสิแม่นบ่ล่ะพี่อ้าย
คันบ่เชื่อลองเบิ่งก็ได้
เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่อ้าย
ภาษาเกี่ยวนี่บ่ได้กิน พี่อ้ายดอกแต่สมัยพี่อ้ายเป็นหนุ่มนี่ สปตาแทงสิจังบ่เข้าอยู่
บ่เชื่อบ่เชื่อบ่เชื่อ
บ่เชื่อนำมา พี่อ้ายสิพาไปลองคันบ่เชื่อ เร็วเร็วเร็ว
อีหนุ่ยกับยาไปไสคือพากันเกี่ยวข้าวอยู่นี่ว่าพากันไปฆ่ากันตายแล้วติ
ไปเวียงจันทน์ทุกวันไอ้ฝันไปหาพบกันวันออกพรรษาที่ใต้สะพานอีสานไทยลาวบ้านอยู่ไกลกันทุกวันอยากเห็นหน้าสาวลำโขงเชื่อมโยงหักเขาไทยลาวก็พี่น้องกัน
เอ้าอ้ายนี่ก็มาแล้วติ
มาแล้ว
เอ้าอีนี่มึงไปไสมานี่ ข้อยไปทดลองว่านแทงบ่เข้า แล้วมันเป็นจั่งใดล่ะว่านแทงบ่เข้าอะ โอ้ยว่านพี่อ้ายมันเป็นของปลอมเอื้อย แทงข้อยจำลิบเลย โอ้ยอีห่ากินหัวมึง มึงถือกหลอกตะนั่นใส่บักพี่อ้ายจังให้เด้ มึงกันน่ะ เอามีดย่ำหัวมันตายกันนะ
เฮ้ ยมาเอามาเอา เฮ้ย
สิหนีไปไส
มาเอามาเอามาเอา
ไปไสหัว มาให้มีดฟันหัวซะโดยดี
แง่ล้อมคอยแง่ล้อม
หัวซะโดยดี